ประเด็นต่อมาเราจะพูดถึงเรื่องของ ปรากฏการณ์ ฮอล นะครับ ฮอลนี่เป็นชื่อคนนะเป็นชื่อของ นักฟิสิกส์ที่ค้นพบปรากฏการณ์นี้นะครับ ประเด็นของปรากฏการณ์ฮอลก็คือ ถ้าสมมุติ เรามีแท่งโลหะ นะครับ เรามีแท่งโลหะ อยู่หนึ่งแท่งแล้วเราให้มีกระแส วิ่งในแท่งโลหะนี้ นะครับ มีกระแส I วิ่งในแท่งโลหะนี้ เสร็จแล้วในขณะเดียวกัน เราก็ให้มี สนามแม่เหล็ก นะฮะ เราก็ให้มีสนามแม่เหล็ก สมมติว่าให้พุ่งขึ้น นะฮะมีสนามแม่เหล็ก ผ่าน พุ่งผ่านตัวแท่งแม่เหล็กไอ้แท่งโลหะ นี้ขึ้นมาที่มีกระแสผ่าน เมื่อมีกระแสหมายความว่ามีการเคลื่อนที่ของประจุคำถามก็คือ ประจุที่เคลื่อนที่เนี่ยนะเป็นประจุชนิดไหนตามปกติเวลาเรานิยามกระแสเนี่ยเราจะนิยามให้ เป็นการเคลื่อนที่ของประจุบวก ใช่ไหมครับ เมื่อสมมุติว่าอ่ะคิดว่าเป็นประจุบวกก่อน สมมติว่าประจุบวกเคลื่อนที่ นะเพราะฉะนั้นทิศของกระแสก็คือทิศเดียวกับทิศของความเร็ว ใช่ไหมเพราะประจุบวกเคลื่อนที่ไปทางนี้ความเร็วมีทิศทางนี้ก็คือทิศกระแส เมื่อ ประจุบวกเคลื่อนที่ในบริเวณที่ มี สนามแม่เหล็กอยู่จะเห็นว่ามันก็จะเกิดแรงแม่เหล็กเนี่ยประจุเคลื่อนที่ในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็ก ตามกฎมือขวานะครับ V นะ V มีทิศไปทางนี้ B นะ V มีทิศ พุ่งขึ้นอ่าพุ่งไปตามหน้ากระดาษ B มีทิศพุ่งขึ้นนะเพราะฉะนั้น ทิศของแรง F นะเป็นไปตามกฎมือขวาก็คือ จะเกิดแรง F ในทิศนี้ใช่ไหม การที่เกิดแรง F ในทิศนี้ทำให้ทิศของการเคลื่อนที่ นะครับ ของประจุ ก็จะถูกเบี่ยงเบนไป จากเดิมที่เคลื่อนที่มาตรงๆมันก็จะเบน นะ จากผลของแรง ของแรงแม่เหล็ก ทำให้ประจุบวก จะถูกผลักให้มาออ กันอยู่ที่ฝั่ง ทางด้านซ้ายในรูปนี้ให้ทางด้านขวาในรูปนี้ นะครับเมื่อประจุบวกถูกผลักมาให้มาออกันอยู่ที่ฝั่งทางด้านขวา ก็หมายความว่าก็จะมีประจุลบ เห็นไหมครับ ออยู่ที่ ฝั่งทางด้าน ซ้าย เมื่อมีประจุมาออในลักษณะอย่างนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันก็จะเกิด สนามไฟฟ้า ใช่ไหมครับเกิดสนามไฟฟ้าที่ชี้จากประจุบวกไปยังประจุลบ ถ้าเราวัด ความต่างศักย์ นะ ที่สองข้าง เอาโวลต์มิเตอร์มา วัดความต่างศักย์ ที่สองข้างของ แท่งโลหะนะครับที่เราให้กระแสผ่านนะครับ เราก็จะวัดได้ค่าความต่างศักย์ค่าหนึ่งออกมานะฮะเราจะได้ฝั่งนี้มีศักย์เป็นบวกก็คือศักย์สูงกว่าฝั่งนี้มีศักย์เป็นลบคือศักย์ต่ำกว่า อันนี้คือ ผลที่เกิดขึ้นที่เราเรียกว่าปรากฏการณ์ฮอล นะครับ แต่ทีนี้ คำถามที่เกิดขึ้นก็คือว่าที่เราพูดถึงมาทั้งหมดเนี่ยเราบอกว่ามีกระแสวิ่งแล้วเราบอกว่าไอ้ตัวที่ ทำให้เกิดกระแสเนี่ย นะครับ คือประจุบวกคือเวลากระแสวิ่งประจุบวกวิ่ง นะครับ คำถามก็คือว่า จำเป็นไหมที่จะต้องเป็นประจุบวกอย่างเดียวที่วิ่ง คำตอบคือไม่จำเป็นนะครับ สถานการณ์อาจจะเป็นในลักษณะอย่างนี้ก็ได้ เหมือนเดิมนะครับเรามี แท่งโลหะ และเราบอกว่ามีกระแส I นะวิ่งผ่านแท่งโลหะ ในรูปนี้เราบอกว่า กระแส I เนี่ยเกิดขึ้นจากประจุบวกที่เคลื่อนที่ในทิศนี้แต่จริงๆแล้วเราอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้ว่า ถ้า มีประจุลบเคลื่อนที่ในทิศตรงกันข้ามกับทิศของ กระแส มันก็จะทำให้เกิดกระแสได้ I เช่นเดียวกัน เพราะว่าถ้าประจุลบเคลื่อนที่ลงมาด้านล่างก็ สมมูลกับประจุบวกเคลื่อนที่ข้างขึ้นข้างบน ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น การเกิดกระแส I ตรงนี้ จะเกิดจาก กรณีของ ประจุบวกเคลื่อนที่ขึ้นหรือประจุลบเคลื่อนที่ลงก็ได้ นะครับ ทีนี้เหมือนเดิม ถ้าเราบอกว่า ตรงนี้มี สนามแม่เหล็ก พุ่งขึ้น ผ่าน นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ นะเราจะคำนวณ แรงแม่เหล็ก จะเห็นว่าในกรณีนี้ นะครับ ทิศของ V cross B นะทิศของ V มีทิศพุ่งลงใช่ไหมครับ V มีทิศพุ่งลง B มีทิศพุ่งขึ้นนะฮะจากกดมือขวา นะฮะ B มีทิศพุ่งขึ้นอย่างนี้จากกดมือขวาทิศของ V cross B จะอยู่ในทิศนี้ แต่เนื่องจากประจุเป็นประจุลบเพราะฉะนั้นทิศของแรงแม่เหล็ก จะอยู่ในทิศพุ่งไปทางขวา นะครับ เมื่อทิศของแรงแม่เหล็กอยู่ในทิศที่พุ่งไปทางขวาประจุลบจะถูกผลักให้ เคลื่อนที่มา ออยู่ทางด้านขวาของแท่งโลหะ ก็คือตรงนี้ก็จะมีประจุลบ ประจุลบ ประจุลบ ประจุลบออยู่ ในและในทำนองเดียวกันเมื่อมีประจุลบมาอยู่ออยู่ทางขวาก็จะทำให้ มีประจุบวก ประจุบวก ประจุบวก มาออยู่ทางซ้าย เมื่อมีประจุมาอในลักษณะนี้มันก็จะเกิด สนามไฟฟ้าใช่ไหมครับ ชี้ในทิศจากซ้ายไปขวา แล้วถ้าเราวัดความต่างศักย์เอาโวลต์มิเตอร์มาจับ โวลต์มิเตอร์มานะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้ข้างนี้เป็นศักย์บวก และข้างนี้เป็นศักย์ลบ ซึ่งหมายความว่าข้างนี้จะมีศักย์ไฟฟ้าสูงกว่า ในขณะที่ข้างนี้จะมีศักย์ไฟฟ้าต่ำกว่าถ้าเราเอาโวลต์มิเตอร์มา มาจับนะครับจะเห็นว่า กระแสวิ่งในทิศเดียวกัน นะครับแต่ถ้าประจุบวกวิ่งจะเมื่อเอาโวลต์มิเตอร์มาจับจะให้ผล แบบหนึ่งคือทางด้านขวาเนี่ยมีศักย์สูง ในขณะที่ทางด้านซ้ายเนี่ยมีศักย์ต่ำแต่ถ้าประจุลบเคลื่อนที่ จะได้ผลตรงกันข้ามก็คือทางด้านขวามีศักย์ต่ำทางด้านซ้ายมีศักย์สูงนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถจะใช้ ปรากฏการณ์ฮอลเนี่ย เป็นตัวบอกได้ว่าประจุชนิดไหนเป็นประจุที่เคลื่อนที่ ใน ที่เคลื่อนที่แล้วทำให้เกิดกระแสตัวนี้นะครับ สำหรับโลหะทั่วไปเราพบว่าประจุที่เคลื่อนที่เป็นประจุลบ ซึ่ง มันก็คืออิเล็กตรอนที่เรารู้จักกันอยู่ทุกวันนี้นั่นเองแต่โลหะบางชนิดเราพบว่าประจุที่เคลื่อนที่ก็อาจจะเป็นประจุบวกซึ่งเราเรียกประจุบวกนี้ว่าโฮล นะครับก็คือเป็นบริเวณที่ขาดอิเล็กตรอน นะฮะทำให้มีประจุเป็นบวกมากกว่าบริเวณอื่นนะครับ